ขุมทรัพย์เอวาปวรวรรณรวยหมื่นล้านยังถูกหลอกเกือบหมดตัวเรียกได้ว่าเป็นคุณหนูตระกูลดังบ้านรวยระดับหมื่นล้านสำหรับเอวาปวรวรรณแต่ว่าใครจะรู้ว่าเรื่องราวความรักที่ผ่านมาของเธอเนี่ยดันถูกผู้ชายหลอกเรื่องเงินคบเพราะว่าหวังผลประโยชน์เรื่องนี้เอวาก็ได้เปิดใจเล่าผ่านรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดโดยบอกว่าใช่ค่ะจนเรารู้สึกว่าไม่อยากจะคบกับใครต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยเหมือนเป็นแฟนคนแรกแล้วตอนนั้นก็อายุสิบแปดเองเด็กมากแล้วหนูมองว่าไม่มีใครที่จะเลวร้ายไปทั้งหมดเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาเงินของเราแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีอีเมลส่งเข้ามาว่าคุณได้ติดตามเกมนี้หรือเปล่าเหมือนแบบว่ามันกดส่งมาทุกเดือนแล้วอยู่ดีๆธนาคารก็โทรมาว่าเจ้าของบัตรเครดิตนี้ได้เล่นเกมนี้หรือเปล่าจ่ายทุกเดือนเลยเดือนละพันกว่าแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะเขานอกใจด้วยมันก็มีหลายเรื่องมากๆเลยแล้วก็เป็นรักครั้งแรกด้วยเราก็ส่งไลน์ไปถามเขาว่าได้ทำจริงไหมเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นหนูอยู่ไทยเขาก็บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำแต่ความตลกก็คือเขาถ่ายหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็ส่งอีเมลให้ดูเราก็เห็นว่ามีชื่อเกมนั้นเนี่ยอยู่ในอีเมลเขาหนูก็เลยวงกลับไปนี่ไงมันมีชื่อเกมนี้อยู่เรียกได้ว่าก็โป๊ะแตกไปเลย